สวัสดีครับทุกท่านครับผมอาจารย์เป้าเป้ากำแพงแสนครับวันนี้จะพาทุกท่านมาชมเหรียญพระเดชพระคุณหลวงปู่แพ้วอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์นะครับก็คือใบขี้เหล็กนั่นเองนะครับสวยมากครับเหรียญรุ่นนี้มีชื่อว่าใบขี้เหล็กปลอดภัยนะครับหลังยันสวนนะครับอ่านี่ครับใบขี้เหล็กปลอดภัยหลังยันสวนนะครับอันนี้เป็นใบขี้เหล็กปลอดภัยหลังยันสวนรุ่นสุดท้ายพิมพ์ใหญ่นะครับสวยมากครับนี่ครับโอ้โหงานเลี่ยมคลาสสิกมากครับงานเลี่ยมคลาสสิกมากนะครับฝังพลอยนะครับเป็นงานเลี่ยมคลาสสิกมากเลี่ยมแบบนี้ต้องมีเป็นพันนะครับโอ้โหแต่แถวบ้านเราไม่ค่อยมีนะฮะ อันนี้เห็นว่าลูกค้าเลี่ยมมาจากไกลมากนะครับทางแถวภาคอีสานเหรียญก็สวยครับเหรียญก็สวยมากนะครับรุ่นสุดท้ายนะครับเนื้อเงินนะครับเหรียญนี้นะฮะโอ้สวยจมูกโด่งปี๊ดเลยนะครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่อีกรุ่นหนึ่งนะครับ นี่ครับใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้ายเนื้อเงินครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ากำแพงแสนทำคลิปดีๆแบบนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับขอบคุณมากครับ